ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Bangkok VW ครับ นี่ไม่ใช่รายการคนอวดผีนะครับ แต่นี่คือรายการคนอวดรถโฟล์คมีรถโอด้วยครับ เป็นรถเต่าครับ ปีหนึ่งเก้าห้าสาม เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
ลูกอมเม็ดละร้อยค่ะ
แม่เขาไม่เอา นี่นะครับ เรากำลังจะห้า สี่ สาม สองถ่ายโอลาตอนนี้งานโฟล์ค ไฟดับ ตอนนี้นะฮะที่ตลาดรถไฟก็เริ่มน่ากลัวแล้วครับในงานโฟล์กนะฮะตอนนี้ ผีหลอกพี่มาร์คระวังนะ แขวนพระมาปะเนี่ย โอเคผมเชื่อบัสเด้อไฟดับนะครับตอนนี้พี่มาร์คยังไง เกิดอะไรขึ้นพี่
อ่าเป็น happy birthday ครับ เป็น happy birthday
วันเกิดพี่เหรอ
มันเกิดผมเอง
เราตอนนี้เราอยู่ที่งาน Bangkok VW ครับที่ตลาดรถไฟ
สงสัยว่างานแบบนี้มีผู้หญิงสวยๆปะ
โอ้บอกเลยครับว่าน้อยครับหายากแต่ว่ามีเดี๋ยวเราลองไปหาดู เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
ลูกอมเม็ดละร้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เม็ดละสิบ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวมันติดคอ
ไม่สงสารน้องขายลูกอมเลยเหรอ
เก็บไว้น้องเก็บไว้ ไม่เอาไม่เอางานนี้มีแต่รถโฟล์กเลยครับ อันนี้ก็ที่โอเดินจะเป็นโซนขายของครับผมดีครับป้ายไปเท่าไหร่อ่ะพี่
แปดพันห้าครับ
นี่ไม่ใช่รายการคนอวดผีนะครับแต่นี่คือรายการคนอวดรถโฟล์ค วันนี้นะฮะอาจจะมืดนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปหารถเต่าปีลึกกันครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปีลึกเหมือนกันอันนี้เป็นเต่าเปิดประทุน ปีประมาณหกสิบครับ นี่คือการจัดงานครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้การจัดงานครั้งที่หนึ่งของ Bangkok VW
ครับผม
แต่วันนี้ลองดูอาจจะส่วนตัวหรือว่ามาริโอจะให้ใครก็ได้สามใบ special ซึ่งเป็นงานที่จะเกิดขึ้นที่ม่อนจอร์ดมันคืองาน Northern Volkswagen
แล้วคุณโจโจบาน้ำมันออยไปไหมครับ
แน่นอนครับ Yes sir อาราฟัตครับจ่ากองร้อยผมจะไปคอยคอยรักและคอยไทยทักกับไส้อั่วที่มากยิ่งกว่าคำว่าที่รัก
โอ้โห โจโจบาน้ำมันออยที่ไม่เคยคอยใครใช่ไหมฮะ
ครับไม่คอยไม่ก็มีคอยใครเลยนะแม้แม้เวลาคุณถอยผมก็ไม่คอยใครแต่ผมคอยมาซับหน้าพร้อมกับดวงชะตากับมนตราที่กำลังจะพบกับดวงจิตขึงมาริโอดินแดนศิวิไลของผมนี่เอง
อ่า ได้เลยครับคุณโจโจบา
ถ้าโอลันลาจะพาไปเนี่ยโอลันลาไม่ได้มากับไฟนะแต่เขามีความฉายลายแบบไทยสไตล์
เออ อ่า
แล้วเสพวัตถุ
ยังไง
จนทำให้คุณรู้สึกว่าสนุกกับคำว่า wording ของ Mario Land นั่นคือช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งของเขา Mario Land ดินแดนศิวิไลครับ
อ่า
อาจจะมีนะอาจจะมีช่วง
ขอบคุณมากครับสำหรับคำเขาคำคม
คำคม
คำคมรายการโอลาลา
ใช่ครับโอละลา
แต่พี่โจไปปะเนี่ยมอนจอนเนี่ย
ผมไปแน่นอนครับ
วันที่เท่าไหร่ครับคุณโจ
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภานะครับเราจะไม่ใส่ชฎาให้คุณแต่เราจะใส่มนตราที่คุณจะพาเพลินและพาคุณเดินไปพบกับเลคที่มันมีความหนาวเหน็บจนเจ็บปวดความรัก
กางเกงใน ครับผมมันคือเรื่องราวของอะไรครับ
เรื่องราวที่มีรอยต่อที่ไม่เคยคอยใครและรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอรอที่สถานีคอยรักและไทยทัศน์กับโจโจบากับมาริโอนะครับ
ครับ อ่า เย้
ไปก่อนนะครับ
พี่โจขอบคุณครับเป็นไงเป็นไง โฟลพี่โจโจบาเขาเป็นเป็นคนที่เล่นแบบว่าพวกรถเก่าเล่นมอเตอร์ไซค์เก่าแล้วก็เป็นพิธีกรแบบว่าทั้งงาน hot rod งานมอเตอร์ไซค์งานรถอยู่แล้วครับพูดคล่องมากสังเกตไหมครับพูดไม่ค่อย ไม่ได้ตรงกับเรื่องราวเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ไหลอยู่เขาพิ้วงานวันนี้มีรถโอด้วยครับเป็นรถเต่าครับปีหนึ่งเก้าห้าสามโอไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่แต่ก็เปลี่ยนของไปเยอะเหมือนกันครับทำผ้าภายในมันก็จะเป็นผ้าแบบ ยุคเดิมครับก็จะเป็นผ้าแบบนี้ครับ แล้วก็มีพัดลมที่เปิดแล้วก็อันตรายนิดนึงกลัวมือจะแตกคือมันจะปั่นมือเอาฮะแล้วก็ปั่นหน้าด้วยก็เลยมีไว้แต่ไม่เปิด ไม่มีแอร์ครับเครื่องมันเล็กครับมันก็เลยติดแอร์ไม่ได้
ไม่มีแอร์แล้วถ้ามันร้อนนะพี่โอ
ก็เราก็จะมีแค่นี้ครับมีแค่หูช้าง
อืม
นี้
กระจกนี้ก็เปิดไม่ได้
จกนี้เปิดได้พี่ออม
อ๋อ
นี่ สุดยอดไปเลย ร้อนๆกันปะ คนเยอะจังจ้ะ สวัสดีครับฝากรายการโอละลากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ เคยดูโอละลากันบ้างไหมอะ ยกมือให้ดูหน่อย อุ้ยขอบคุณจ้ะ อันนี้เป็นรถเขาเรียกรถโฟล์คติงครับรถติงครับเป็นรถเอ่อจี๊ปของรถโฟล์คครับ ข้อพิเศษเขาคือเขาพับกระจกหน้าได้ครับแล้วก็ถอดกระจกได้หมดเลยแล้วก็เปิดประทุนได้ครับพี่อิดขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
พี่อิดนี้เป็นเป็นโฟล์คติงปีอะไรครับผม
อ่าเจ็ดสาม
ปีเจ็ดสามเหรอ
ครับ
อันนี้คือพี่อิดนั่ง restore ใหม่หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับใช้เวลาเกือบสามปี
โอ้โหแล้วตอนได้ได้มายังไงครับพี่
เป็นรถของคุณน้าครับ
อ๋อครับแล้วขับเป็นไงบ้างครับพี่อิด
ดีครับดีครับตอนนี้ถือว่าเสถียรทุกอย่างแล้ว
แล้วพี่อิดเอาไว้ลากอะไรครับพี่
ก็ออกแคมป์ไงยุคนี้ต้องใส่แคมป์ต้องมา
อ๋อครับกระจกนี้เขาเป็นตัวสอดใช่ไหมพี่อิดก็คือดึงได้เลย
ใช่ครับ ดึงได้เลยครับดึงได้เลย
อ๋อครับ
เปิดเปิดกันไหมฮะ เนี่ยมันถอดได้หมดเลย
โอ้ขอบคุณมากพี่อิดโอ้โหเนี่ยฮะ
ถอดได้หมดเลย
มันถอดง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ได้เลย
โอ้โหพี่อิดถอดให้เต็มที่เลยฮะตอนนี้
พี่มันยากไหมอะ
พี่อิดยากไหมพี่
ไม่ครับสบายสบายเลยครับ
ผมนะตอนนี้เขาเปิดแล้วครับผมไม่ได้เปิดราคานะครับ
เปิดหลังคา
เปิดเล่มครับผมโอ้เดี๋ยวเราจะเดินทางบนรถคันนี้นะครับ
ครับ
ไป ได้ครับได้ครับผม
เป็นไงฮะ
พี่จริงๆพี่
สุดยอดเลยฮะ เฮ้ยมาริโอน้อย เฮ้ยมาริโอน้อยสวัสดีครับ พี่อิดนี่อะไรครับไฟฉุกเฉิน
ใช่แล้วครับ
โอ้ อันนี้
ครับตอนนี้ก็มีพาเลทจากมาริโอแลนด์นะครับ
มอเตอร์ปัดน้ำฝนเหรอครับพี่ อืม
นะครับโอ้ลันลานะครับ
รถพี่อิดน่ารักมากเลยครับ เบาะนี่เบาะรถพี่อิดนี่ใช้ใช้ร่วมกับพวกรถ
ขอบคุณครับ เดิมเดิมครับ
รถเต่าใช่ไหมครับพี่อิด
ฮะเบาะรถเต่าครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับปีแบบว่าหกเจ็ดอะไรเงี้ยมั้ย
ประมาณนะ คือตอนนี้พยายามทำรถให้เดิมให้เดิมให้มากที่สุดก่อน
ครับ
พยายามไม่แปลงอะไรทั้งนั้น
แต่นี่ก็เดิมมากเลยนะพี่
เหมือนมาริโอเพิ่งกลับมางานประกวดเวทีโลกของ Miss Universe อ่ะให้เรียกว่ารถ
จ้า
Convertible เนี่ย บุคคลสำคัญของโลกใบนี้เนี่ยอภัสราเนี่ยกลับมาเนี่ยนั่ง Impala หนึ่งเก้าหกสาม Convertible จากดอนเมืองมาแล้วเขาก็โบกมือระหว่างทางถนนวิภาวดี
เฮ้ย
แต่วันนี้มาริโอยิ่งกว่านั้นนะครับผม ให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกัน
เป็นเรื่องเป็นราว นิ่มมากแล้วก็แบบ พี่อิดเขาทำรถมาดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณ
Thank you brother ครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เก่งนะครับ
ครับผม
พี่เก่งก็เป็นเจ้าของ ซี บี Custom นะครับก็เป็นรถเอ่อรถโฟล์คแบบแต่งเป็น
ใช่ครับ
hot rod เป็นเป็นรถ
เป็นแนว custom
แล้วก็เตี้ยซะส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับผม
อย่างคันที่พี่เก่งนั่งอยู่นี่เป็นยังไงพี่เก่งเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นโฟล์คเต่าปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งแล้วก็ได้ได้เชิญเลยครับ
ขอลองนั่งได้ป่ะพี่เก่ง เครื่องนี่เทอร์โบเหรอพี่เก่ง
ใช่ครับ เป็นเครื่องเทอร์โบเครื่องสองพันซีซี
โอ้โหแต่นี้ต้องบอกว่าพี่เก่งเขาทำเองหมดเลยที่บ้านนะครับ
ใช่ครับทำเองหมดเลย
กับน้องชายเขานะฮะ
ใช่ครับ
พี่เก่งครับอันนี้มันใกล้ชิดกับพื้นมากเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนนั่งพื้นอ่ะ เวลาขี่ไปมันก็จะ
ครับ
พื้นนิดนึง
โอ้โห พี่เก่งมันใส่เกียร์ไงครับพี่บอกเลยว่าดูพวงมาลัยซะก่อน พวงมาลัยแมดแม็กมากฮะ
เกียร์มันก็คือเป็น
เป็นโซ่ฮะ
มันจะเป็นเกียร์ V เกต ตอนแรกก็คือเกียร์ว่างฮะกำไว้ใช่ไหมแล้วผลักไปเกียร์หนึ่งแล้วก็สองสามสี่
โอ้โห
เกียร์ว่าง
กำ
กำก่อนกำให้มันลงช่องมันก่อนกำไว้หนึ่งแล้วผลักไปข้างหน้าแล้วก็ดึงดึงสอง
แล้วก็ สาม
สี่
โอ้โหอาจจะลดไปสามอีกอะพี่
แล้วก็รถไปสามก็ก็ต้องกลับมากำมันต้องคล่องหน่อยเพราะจริงๆมันเป็นเกียร์รถแข่งของโฟล์ค
สุดยอดนะพี่เก่งนะ
ก็ได้อยู่ครับ
พี่เก่งนี่เขาใส่คัสตอมจริงๆ โอ้โหตะคิวแทบกิน และอันนี้ก็คือพี่เก่งก็ช็อป
ใช่ตัวตัดหลังคาออกแล้วก็ตัด body ลงบีบลงมา
ตัดกระจกจัดตัดตรงนี้เลยใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับ
น่ารักมากพี่เก่งอันนี้ก็คือเป็นอีกคันหนึ่งของ ซี บี Custom นะครับ
ใช่คันนี้คันนี้เป็นรถของตี
รถของน้องชายพี่เก่งนะฮะบ้านนี้นี่เขาทำเองหมดทุกอย่างฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ทำเอง
สร้างเองทุกอย่าง
ชอบครับชอบก็ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ย
พี่เก่งคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างเล่าให้ฟัง
คันนี้คือเครื่องมันจะเป็นคาบูเชฟวี่แล้วก็ติดเทอร์โบแล้วก็
คาบูเชวี่นะครับ
ใช่แล้วก็เครื่องมันจะสองพันสี่
แล้วอะไรอีกพี่ โอ้โหอันนี้คือขยายความจุไปอย่างหนักเลย
ใช่ ฝาแต่งอะไรเงี้ยก็คือเต็มที่อันนี้ตีก็ทำเต็มที่แล้ว
แล้วก็ข้างในก็เป็นแบบอันนี้เป็นอลู
ใช่
ขึ้นเองตัดเอง
ตัดเองเลยครับ แล้วเกียร์ก็เป็นเหมือนคันเมื่อกี้
แล้วก็ roll bar นี่มาแบบโอ้โหสุดๆเลย
ใช่ก็แบบเป็นแบบ feel แบบอารมณ์แบบรถแข่งอะไรเงี้ยหน่อยหน่อยครับ
ร้อนไหมพี่เก่งไปกลางวันเนี่ย
โอ้ไม่เหลือ
ฮะ
ร้อนร้อนร้อนเลย
ไม่ไหม
ไม่ เพราะว่ามันจะ มันจะไม่มีอะไรบุเลยมันจะเสียงดังมากถ้าสตาร์ทตอนนี้นะคือจะเสียงดังมากเลย
เสียงดังมาก
ฟังไหม
ดังมากอยากฟังเลยคันนี้
ไม่มากเดี๋ยวให้ตีสตาร์ท
ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ฮะจะสตาร์ทแล้ว ไหนบอกไม่ดังไงพี่
ไม่ดังมันมันไม่ดังมาก
คาบูเชวี่นะฮะเดินอย่างงี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ฮะมันมี cam เป็น cam เทอร์โบด้วยมันจะเดินออก
พี่เก้งขอบคุณมาก
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นี่ครับคันนี้เพิ่งมาถึงสดๆเลยครับเพิ่งแบบเบาะเขายังไม่แกะเลยครับเป็นรุ่นน้องเขาเองครับน้องเคครับ
สวัสดีครับ
พี่เคเอาเต่าปีอะไรมาวันนี้พี่เค
อันนี้เอ่อหนึ่งเก้าห้าเจ็ดครับ เป็นเต่าเปิดประทุนครับ
จอไข่เปิดประทุนนะตัวนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับพี่โอ
หายากมากนะพี่เค
ใช่ครับ
หลังคาเปิดประทุนแล้วก็ไฟกระดกด้วย
ใช่ครับพี่โอครับ
มีแอร์ไหมพี่เค
ไม่มีครับ
ทำไมถึงไม่ติดฮะ
มันไม่สวยครับพี่โอ
อ่า มันไม่สวยมันมันจะลกอยู่ข้างหน้านะครับคนเล่นโฟล์ค
เราต้อง original ฮะ
original แต่ร้อนนะนี่ดูดูสภาพเขาด้วยนะฮะ เคเป็นไงฮะขับมาวันนี้รถติดไหม
ก็ต้องติดครับพี่โอไม่งั้นมาไม่ได้ฮะ
อ่า
ล้อเล่นนะติดมากครับศรีนครินทร์ติดอยู่แล้วฮะ
แต่นี่คือผ้าของเคเขานี่เป็นผ้าเดิมๆเลยรวมทั้งไฟนี่ของจอไข่เปิดประทุนเนื้อต้องเป็นหัวใจอย่างงี้
ใช่ครับ
สีนี่เขาเรียกสีอะไรพี่เคสีรถพี่
เอ่อ Irish Blue ครับแต่จำโทนไม่ได้
ขอดูข้างในภายในข้างในพี่เคหน่อยได้ไหมฮะเคอย่างข้างในนี้อันนี้อันนี้รถผมไม่มีผมซื้อต่อคุณได้ไหม
เชิญเลยครับพี่โอครับ ได้ครับสำหรับพี่โอครับ
ขายเหรอฮะ
สองหมื่นพอครับ
โอ้โห
พี่เคซื้อมาเท่าไหร่ ห้าพันครับ
เฮ้ยเคอ่า แต่นี้คืออย่างนาฬิกานี้ก็หายากนะเคนะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่ก็คือเป็นแบบ ถ้าเป็นคนเล่นรถโฟล์ก็จอไข่นี่ข้างในเขาจะเป็นอย่างเงี้ยมันสวยเนาะคุณฝากร้านคุณหน่อย
ก็นำเข้าอะไหล่เกือบทั้งหมดนะครับนำเข้าเองจากอเมริกานะครับถ้าเพื่อนๆ
อ่า
พี่ๆ น้องๆ สนใจหาอะไหล่โฟล์คเต่าหรือว่ารถเอ่อ American car นะครับ ก็ฝากผมก็ได้นะครับ เพจเอ่อ K Area Shipping นะครับ search ใน Facebook ได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะเค
ครับ
ครับ ฝากขุนพันสามด้วยขุนพันภาคสาม
เอาขุนพันสาม
สองมีนาคมนี้
สองมีนาคมครับขุนพันสามครับ แน่นอนนะครับ
แล้วฝากโอลันลาด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
โอ้ละลากดไลค์กดแชร์นะครับด้านหลังยกมือให้มาริโอหน่อยแล้วพวกเรา